สวัสดีค่ะ สวัสดี ชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะ เราอยู่กัน กับช่อง เอี๋ยวลั่นทุ่งนะคะ ดูนี่เรา มาเอาหินนะคะ เอาหิน นี่โรงโม่ที่บุรีรัมย์นะคะ บุรีรัมย์ก็ เมื่อเช้าเอาหินสระบุรีนะคะ ไปลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมา หินสระบุรีไปลงนะคะ ลงร้านวัสดุ แล้วก็อ่าพอดีมี อ่า ลูกค้านะคะ สั่ง หินคลุกนะคะ อีกพ่วงหนึ่งนะคะ แถวสุรินทร์นะคะ ก็มาเอาหินคลุกนะคะ ไปส่งนะคะ แถวสุรินทร์ ยังไม่ได้ลงแหลมนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปนะคะ ยังอยู่ยังอยู่กันที่สุรินทร์อยู่นะคะ เนี่ย นี้น้ำหนัก เกินมาหน่อยค่ะ ไปดั้มออกนะคะ ก็ โอ้ยโรงโม่หินแบบ เยอะมากค่ะ เอฟ ซี หินนะคะ ส่วนราคามันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ หินสุรินทร์บุรีรัมย์ สระบุรีนะคะ มันก็จะแตกต่างกันไป ก็ ส่วน ใครที่ต้องการนะคะ ใช้หินนะคะ แบบไหนก็สอบถามมาคุยราคากันได้นะคะ ราคาวิ่งพอไปได้นะคะ เราก็ไปนะคะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่เราก็ปล่อยให้อ่างเปาอยู่หน้ารถนะคะดู พ่อเขา เราก็ปล่อยให้อยู่หน้ารถกับพ่อเขา ฝุ่นโอ้ยฝุ่นหุยตะลุบเลย วาย ไป รอคิวนะคะ ขึ้นตาชั่ง ติด รถคันนี้อยู่ ติดหกล้ออยู่นะคะ เราก็ ชั่งน้ำหนักก่อนน่าจะได้แล้วนะรอบเนี้ย อันนี้เรา อาจจะวนสองรอบแล้วเนี่ยน่าจะได้แล้วค่ะเกินมาหน่อยหนึ่งนะคะหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเอาน้ำหนักออกนิดนึงก็ เดินทางกันนะจ๊ะไปส่งนะคะปลายทางสุรินทร์นะคะหิน อันนี้ หินคลุกนะคะเที่ยวนี้เป็นหินคลุกนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หินบางคนก็เอาไปลงอย่างบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางแบบบางคนเขาก็ไม่ฟิกนะคะ ว่าจะต้องเป็นหินสระบุรีอะไรอย่างเงี้ยใช้หินบุรีรัมย์หรือหินสุรินทร์ก็ได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะต้องรู้นะคะว่าส่วนว่าเอ่อหินราคาหินมันสูงด้วยเนาะทีนี้พอมันมาบวกค่าขนส่งนะคะ ค่าบรรทุกมันก็ มันก็ต้องบวกไปนะคะ เพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าเอ่อค่าหินมันก็สูงมาแล้วก็มีค่าบรรทุกค่าเอ่อ น้ำมันก็มีน้ำมันเนาะค่าน้ำมันค่าอะไรบรรทุกกันนะคะ มันก็ไปนี่ไปแล้วคันนี้จะไปเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาชั่งนะคะ ต่อ ใส่ทรายไปลงค่ะ ทีมงาน ไปเลย